เพราะฉะนั้นโลกไม่แน่นอน แต่ที่แน่ๆคือตายนั่นแหละตายแล้วเกิดนี่แหละ สถานธรรมเนี่ยสถานธรรมสถานปฏิบัติธรรมที่หลวงปู่ท่าน ให้สร้างขึ้นมาเนี่ย ท่านให้มาฝึกธรรม เข้าใจเรื่องธรรมะ เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์มาจากมนุษย์นี่แหละไม่ใช่มาจากใคร มาจากเรานะตาดำๆอยู่ในถ้ำนี่แหละ หรือคนฟังนั่นแหละ ถ้าใครฝึก ในอนาคตอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นพระปัจเจกก็ได้เป็นพระอรหันต์ก็ได้ มันอยู่ที่การฝึก มันอยู่ที่การเรียน เรียนพุทธศาสตร์คือเรียนไกลนะไม่ใช่เรียนในใกล้ ไม่ใช่เรียนชาติเดียวนะไม่ใช่ เรียนชาติเดียวคือเรียนโลกนะ ความเคยชินทางโลก เกิดแม่ทีมันก็ชินเรื่องโลกแหละ ไม่ได้ชินเรื่องธรรม แต่ถ้าเรียนธรรมะเนี่ยมันก็ชินธรรมะ สามารถจะ บังคับ ตัวเองเนี่ย ไปตามใจได้ไม่ใช่ไปตามกรรม ไปตามใจนะ เนี่ยที่เรามาฝึกทุกวันเนี่ย จะเกิดไม่เกิดเนี่ยมันเรื่องปกติเราต้องบอก มันอยู่ที่ใจ <coughs> มันอยู่ที่กำลังใจท่านบอก จะไปไหนก็มีอยู่ที่กำลังใจ ถ้าในยุคปัจจุบันนะถ้าจะไปไหนไกลๆนะ เดินทางไกลๆเนี่ยมันต้องมีกำลังทรัพย์ กำลังทรัพย์ แต่กำลังทรัพย์เนี่ย ไปใกล้กว่ากำลังใจ บางคนเอ้ยงงว่ะ <laughs> ฝึกกรรมฐานเนี่ยมันจะไปไกลขนาดไหน ฝึกกรรมฐานเนี่ยนะจะควบคุมจิตได้เนี่ย ไปทั้งโลกธาตุเนี่ยไกลไหม ไกล ไปพรหมแป๊บเดียวถึงแล้วไปเทวดาชั้นไหนถึงแล้วไปทั้งตัวนี่แหละ <laughs> นี่เราฝึกจิต มันไกลไง ฝึกตัวเรามันไกล ฝึกทางโลกอ่ะไปแค่โลกนี่แหละ ตอนนี้ไป ได้ก็ดวงจันทร์นั่นน่ะ ไปก็ได้ไม่กี่คนหรอกฮะ ไม่สามารถจะทำทัวร์ไปได้ <laughs> เขากำลังทำนะแต่ทำไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้มันยังฆ่ากันอยู่มันเลยเลิกทำ <laughs> มนุษย์เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เพราะในโลกมนุษย์เนี่ย มันเจริญและเสื่อมเจริญ คำว่าเสื่อมคือวัตถุติดวัตถุเสื่อมโดยศีลธรรม โดยศีลธรรม ไม่ได้นำ ศีลธรรมมากับควบคุมวัตถุ ควบคู่กับวัตถุ มันก็เลยมีเรื่องราวเห็นไหม เพราะในยุคนี้ก็เลย มีหลายคลื่น มีคลื่นเทาๆ จะดีก็ไม่ใช่ จะเลวก็ไม่ใช่คลื่นเทาๆอ่ะ แล้วก็มีคลื่นขาวๆ ใสๆเนี่ยอย่างเราเนี่ย เวลาสวดมนต์จิตเราก็จะใส ขาวแล้วนะ หนีจากอารมณ์ไม่ดีไง <laughs> หนีจากความโกรธโลภหลง หนีจากกายกรรมไม่ดี วจีกรรมที่ไม่ดีไง สวดมนต์กันนำพุทธมนต์น่ะ ซึ่งอยู่ในโลกเนี้ย ไม่มีใครเอาไปได้หรอก เห็นว่าตายเกิดนะ ไม่ว่าพุทธะ ไม่ว่าปัจเจก ไม่ว่าพระอรหันต์ ไม่ว่าเราท่านนะ ก็เอาอะไรในโลกนี้ไปไม่ได้ เวลาตายก็ ตายโดยความรู้สึก ควบคุมธาตุนะไม่ได้ก็ตายไง <laughs> เอาอะไรไปได้ไหม เอาแต่ความรู้สึกที่ทำไว้ ทิ้งไว้ คือกรรม คือกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทำกรรมอะไรไว้ในโลกก็อยู่ตรงนั้น ไม่ไปไหน จิตเป็นตัวบันทึก เราเนี่ยเป็นตัวบันทึก ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง มันเข้าไปที่จิต ส่งเข้าส่งออกนะ อย่างนั้นแหละ <laughs> บันทึกกรรม